อันนี้เราก็เอามาลงดินเลย ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าต้นที่เราปลูกไว้นี่จะออกหน่อภายในกี่วัน เดี๋ยวเราจะจดวันที่ปลูกไว้นะคะ อ้าว ลืมใส่ขุยมะพร้าว ใส่ลงไป อุ๊ย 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 ใส่ลงไปเลย ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้มีมาเราก็เลยใส่ลงไปให้เขาเลย อุ้ย รากใหม่เขาหักไปหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ปลงใหม่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ กดติดตามกันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าของเขาจะออกหน่ออีกกี่วัน